สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ราศีคือผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย 4 ดวงค่ะ ดาวพุธ ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวอังคาร จะมีผลหลักๆนะคะในเดือนพฤษภาคม สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ พอครึ่งเดือนหลังเขาก็จะย้ายเข้าราศีพฤษภ บทบาทของดาวอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ระยะเวลาในการให้ผลนะคะก็อย่างที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้เลย และพอนะคะเอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศีก็จะเห็นว่าพระเกศก็จะมีการขยับย้ายด้วยก็จริงค่ะ แต่ว่าบทบาทของเขานะคะจะไม่ค่อยต่างจากช่วงที่ผ่านมามากนัก ก่อนหน้านี้นะคะเขากุมร่วมกับพระราหู พอย้ายเข้ามากุมลัคนานะคะ ซึ่งพระเกศถือว่าเป็นส่วนเติมเต็มให้กับพระราหู ทำให้ดาวประจำราศีของคุณมีความแข็งแกร่งต่อเนื่องไปโดยปริยาย ตรงนี้นะคะจึงมีผลทำให้การขับเคลื่อนตัวเองในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ยังมีกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะคะ ความเป็นพระราหูที่เขาอยู่ในภพการเงิน เขาก็สามารถนะคะที่จะมีกำลังในการช่วยคุณหาทรัพย์หารายได้ แล้วก็ค้นทรัพย์ของคุณไปด้วยไปในตัว มันขึ้นอยู่กับทักษะจรนะคะ แล้วก็ดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วยค่ะ ว่าจะให้ผลไปในด้านที่คุณจะได้หรือว่าต้องจ่ายมากกว่ากัน ถ้าเป็นการตีความภาพรวมนะคะ เราก็ต้องบอกว่าทำมาหาได้แต่ก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องจ่ายออกไป แต่ก็จะถือว่านะคะช่วงที่พระเกศกุมลัคนา การเงินของคุณก็จะสะพัดค่ะ มีเงินหมุนเข้าหมุนออกไม่ขาดนะคะ ถึงมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่คุณก็จะหามาได้มีให้จ่ายกัน อย่าลืมนะคะว่าดาวทุกดวงล้วนมีสองด้านเสมอ อีกทั้งนะคะ ตรงนี้ก็มีผลกับความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ตัวตนของพวกคุณโดยตรง ทั้งถูกกระตุ้นนะคะจากดาวอังคารที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานอาชีพ การเดินทางการพบปะผู้คน ลัคนาราศีกุมนะคะ คุณเป็นประเภทที่จะอยู่ติดที่ได้ยากค่ะ หลายๆอย่างนะคะ คุณสังเกตดูคุณมักจะถูกผลักดันให้ต้องมีการเคลื่อนไหว ต้องเดินทางนะคะ แล้วชีวิตถึงจะพบสิ่งที่ดี ถ้าใครบอกว่าไม่ค่อยได้เดินทาง ไม่ค่อยได้ไปไหน คุณอาจจะต้องเช็คอย่างละเอียดหน่อยนะคะว่าคุณใช่ลัคนาราศีกุมจริงหรือเปล่า และก็ตัวของดาวเจ้าเรือนเองนะคะ ดาวพฤหัสก็มีการขับเคลื่อนย้ายราศี ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของเป้าหมายอะไรใหม่ๆบางอย่างนะคะ ต่อจากนี้ไปอีก1ปี ยังคงมีอานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องค่ะ ก่อนหน้านี้ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคแล้วก็อุดมเกณฑ์ มาถึงตอนนี้นะคะก็ยังคงมีความเป็นอุดมเกณฑ์ค่ะ มีการขับเคลื่อนที่ดีนะคะ เพราะว่าอยู่ถูกธาตุ ความเป็นธาตุดินในตำแหน่งนี้ส่งเสริมดาว ต่อให้คุณนะคะจะถูกพระราหูค้นทรัพย์ แต่คุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณมีดาวพฤหัสช่วยประคับประคองอยู่ ต่อให้นะคะบางช่วงบางจังหวะชีวิตของคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่เดี๋ยวคุณก็จะมองหาทางออกนะคะ พบช่องทางไปต่อได้เอง แต่ก็มีข้อแม้นะคะว่าจะต้องเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสมีความแข็งแกร่งเท่านั้น ตรงนี้นะคะมันคือหลักการพื้นฐานง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่ดาวตัวช่วยของคุณอ่อนกำลัง ทำให้ช่วงเวลานั้นนะคะ คุณอาจจะเกิดวิกฤตทางการเงินเข้ามารบกวนได้ โดยอิทธิพลของพระราหูนะคะ ที่เขารอที่จะค้นทรัพย์ของคุณ การทำมาหาได้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ก็จะถูกค้นทรัพย์ได้ในช่วงเวลานั้นอันนี้แน่นอน และสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปการย้ายของดาวพฤหัสที่เราเพิ่งทำจบไปนะคะ คุณจะทราบว่าดาวพฤหัสจะเดินผิดปกติอีกครั้งในช่วงไหน ถือว่ามีความสำคัญนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของพวกคุณโดยตรง ถึงแม้ว่านะคะการย้ายของเขาจะยังคงให้อานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องก็ตาม แต่ว่าผู้ติดตามที่ฟังเรามาพักหนึ่งแล้วต่อเนื่องนะคะ คุณจะทราบว่าเราให้ความสำคัญกับการเดินผิดปกติของดาวพอสมควร จึงอยากแนะนำนะคะสำหรับผู้ฟังใหม่ที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาวพฤหัส ลองหาเวลาเข้าไปลองฟังกันดูค่ะ มันจะมีหลายแง่มุมที่อาจจะแตกต่างไปจากที่คุณเคยได้ยินกันมา สำหรับเรานะคะมองว่าคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ควรใช้ชีวิตด้วยความประมาท อันเนื่องมาจากนะคะมีดาวเสาร์ที่มาจากภพวินาศเข้ามากลุ่มลัคนาโดยตรง ถ้าทักษะจรของดาวดีก็ดีไปนะคะ แต่ว่าถ้าทักษะไม่ส่งเสริม เขาสามารถทำให้คุณเห็นผิดเป็นชอบ เลือกหรือว่าตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญผิดพลาดได้ ทำให้ชีวิตของคุณนะคะสามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย เข้ามากลุ่มลัคนา1ปีเต็มแล้วนะคะ บางคนที่คุณได้รับผลจากดาวเสาร์ไปแล้ว คุณจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดได้ดี หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะค่ะ ก็แค่ต้องประคับประคองนะคะ สิ่งที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ตอนนี้ให้ดี แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับผลในทางลบแบบเห็นภาพเห็นผลชัดเจนนะคะ ใน1ปีต่อจากนี้ละกันค่ะ หลังวันเกิดของคุณก็ได้นะคะ ระวังไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าหลังวันเกิดเนี่ยทักษะจรจะมีการปรับเปลี่ยน จะไปดูแค่ดาวที่ตั้งรับอยู่ในพื้นดวงกำเนิดอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เรื่องของทักษะมีความสำคัญไม่แพ้กัน ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าพลาดพลั้งอะไรไปแล้วมันจะแก้ไขยาก ซึ่งทิศทางนะคะที่ดาวเขาเข้าไปกุมร่วมกันอยู่ในภพสหัชชะ บ่งบอกนะคะว่าจะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการติดต่อการประสานงาน การทำเอกสารข้อตกลง มีการเจรจาต่อรองวิ่งเต้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ก็ได้ มีเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องบางคนนะคะอาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรกับคุณบางอย่าง โดยที่จะต้องมีเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ละคนคุณจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถัดต่อไปจากนี้นะคะ ดาวเขาจะเข้าไปรวมตัวกันนะคะ อยู่ในภพพันธุ ทยอยย้ายตามดาวพฤหัสเข้าไปค่ะ รวมแล้วทั้งหมดนะคะ 5 ดวง ถือว่านะคะเป็นการเข้าไปกระตุ้นที่เกี่ยวกับสถานะความเป็นอยู่หลักทรัพย์ของพวกคุณเลย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม บางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย หรือว่าอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องปรับเปลี่ยนที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราวก็ได้ คุณลองสังเกตตัวคุณเองตามไปด้วยก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และกับคนสถานะไหนที่กำลังมีบทบาทมีอิทธิพลกับคุณอยู่ในช่วงนี้ ในตำแหน่งนี้นะคะ เราจะเน้นเรื่องในบ้านคนในครอบครัวเป็นหลัก เรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณมีความเกี่ยวข้องอยู่ในช่วงนี้ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ มันกำลังจะถูกกระตุ้นในอีกไม่ช้า ชีวิตนะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนถ่ายสิ่งต่างๆ เข้าสู่โหมดของการสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวเอง ตรงนี้ถือว่านะคะเป็นจุดตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เราจะค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์นะคะ เริ่มจากดาวที่ขยับย้ายก่อนเป็นดวงแรกค่ะ ดาวอังคาร ที่อยู่ในภพกระดุมพระ เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือน ภพสหัชชะและก็ภพกัมมะนะคะ เป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่ค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าไกลที่เกี่ยวกับการทำงาน อันนี้นะคะเป็นผลสืบเนื่องมาจากช่วงก่อนหน้านี้ การมีลาภผลจากการเดินทางนะคะ การได้สังคม connection แต่อย่างหนึ่งนะคะที่ดาวอังคารเขาเพิ่งจะประสบมานั่นก็คือเป็นการกุมร่วมกับดาวเสาร์คู่ศัตรู ฉะนั้นนะคะมันก็มีเกณฑ์ของการติดต่อการพูดคุย การเจรจาอะไรบางอย่างที่ทำกันแบบลับๆไม่เปิดเผยด้วย อาจจะมีบางอย่างบางเรื่องนะคะที่คุณกำลังซุ่มทำอยู่ก็ได้ แล้วก็มีผลมาถึงปัจจุบัน อีกทั้งนะคะ ตอนที่ดาวการงานกุมลัคนา ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีงานเข้ามาให้ทำต่อเนื่องไม่ขาดค่ะ บางคนมีอาชีพพิเศษอาชีพเสริมให้ทำกัน งานบางอย่างที่ทำไปก่อนหน้านี้นะคะ เพิ่งจะมาได้รับค่าตอบแทน เพิ่งจะเห็นกำไรในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ หรืออย่างน้อยนะคะเป็นช่วงที่คุณได้สะสางเคลียร์สิ่งที่ค้างๆไปแล้วได้บ้างบางส่วน ตรงนี้นะคะหมายถึงคนที่มีแผนมีงานที่คุณจะต้องไปทำสิ่งใหม่ๆกัน หรือไม่นะคะก็เป็นสิ่งที่คุณเพิ่งได้รับมอบหมายในปัจจุบันนี้ก็ได้ เคลียร์ของเก่าเพื่อไปทำสิ่งใหม่ๆ บางคนได้งานใหม่ก็ได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นไปโดยปริยาย เวลาส่วนใหญ่ของพวกคุณในช่วงนี้นะคะเรามองว่าก็จะหมดไปในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังมุ่งมั่นทำอยู่ค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อน ถึงแม้ว่าอาจจะไม่คล่องตัวนักนะคะสำหรับทั้งดาวอังคารและก็พระราหู แต่เนื่องจากเขาเป็นดาวประจำราศีค่ะแล้วก็มีพระเกตเข้ามาช่วยเสริมกำลัง โดยภาพรวมนะคะเราจะให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีมากกว่าเสีย อย่างน้อยนะคะก็จะมีการขับเคลื่อนตัวเองที่ดีต่อเนื่อง แต่ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะได้รับอิทธิพลจากดาวพุธก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะกันพอสมควร มาถึงตอนนี้นะคะหลายๆอย่างก็น่าจะค่อยๆเบาบางลง แต่อย่างไรนะคะคุณยังไม่ควรประมาทในเรื่องของการไว้ใจใคร อย่าเพิ่งไว้ใจใครให้มากจนเกินไปนะคะโดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีพระเกตเข้ามากระตุ้น การทำอะไรที่อยู่ลับหลังนะคะมีการปกปิดซ่อนเร้น ไม่ได้โกหกแต่ก็อาจจะพูดไม่หมด เพราะว่าดาวเสาร์นะคะโดยธรรมชาติของเขาเป็นดาวที่มีคู่ศัตรูเยอะ ขยับไปเจอองศาของดาวจันทร์ดาวอังคารหรือว่าดาวศุกร์ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะมีเรื่องให้ถูกหักหลังจากใครบางคน แค่ว่านะคะจะเข้ามามีอิทธิพลในช่วงไหน อย่าเพิ่งลืมในสิ่งที่เราเตือนไปเมื่อตอนต้นนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะที่แน่ๆคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนในครอบครัวของตัวเอง จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ ญาติพี่น้องส่วนใหญ่นะคะก็จะมีทั้งที่ส่งเสริมแล้วก็บั่นทอน มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นนะคะด้านไหนจะเข้ามามีอิทธิพลมากกว่ากัน สำหรับเรานะคะมองว่าช่วงนี้จะเป็นด้านที่ส่งเสริมเข้ามามีอิทธิพลกับคุณ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเป็นสังคมภายนอกคุณมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับการสนับสนุนผลักดันเป็นที่รู้จักในสายงานของตัวเอง หรือบางคนคุณได้รับการชี้แนะนะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ อีกทั้งนะคะข้อมูลข่าวสารหรือว่าความคืบหน้าใดๆที่คุณรออยู่ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นความคืบหน้าเข้ามา บางคนนะคะมีเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงการเซ็นสัญญา จะเป็นสัญญาจ้างงานก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะคุณว่างงานหรือว่ารองานอยู่ จังหวะนี้นะคะส่งใบสมัครไปรอไว้ก่อนได้เลยค่ะคุณมีโอกาสลุ้นที่จะได้งานใหม่กันในอีกไม่ช้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณกำลังจะแข็งแกร่งในอีกไม่ช้า สำหรับดาวศุกร์และก็ดาวพุธนะคะที่ทยอยย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์ เขาจะอยู่ร่วมกันตรงนี้แค่ช่วงสั้นๆค่ะไม่ถึงเดือน ดาวสามดวงนี้เขามีหลายส่วนที่เกื้อหนุนกัน ในคลิปนี้นะคะเราจะตีความแบบผสมดาวทั้ง3ดวงไปเลย ทั้งดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีความแข็งแกร่งนะคะเป็นอุดมเกณฑ์ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนไม่ส่งเสริมเท่าที่ควร อิทธิพลของดาวนะคะเราเลยจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง กลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งยังมีความแข็งแกร่งเป็นมหาอุด ความเชื่อมโยงของดาวสามดวงนี้นะคะบ่งบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ หลากหลายสถานะค่ะ นอกจากจะเป็นสังคมที่คุณคุ้นเคยแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆเพิ่มเติมด้วย ซึ่งไม่ว่าดาวดวงไหนนะคะที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุตรงนี้ถือว่าเป็นแม่ธาตุไฟค่ะ การให้ผลนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือเสียย่อมเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ซึ่งตอนนี้นะคะดาวเจ้าเรือนดาวอังคารเขามีสถานะที่ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งพอเอาหลักการทั้งหมดมารวมกันนะคะก็จะมีเรื่องของการติดต่อการดีลงานการทำข้อตกลงค่ะ จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหลายกลุ่มนะคะแล้วก็อาจจะมีการหุ้นส่วนหรือว่าการลงทุนมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน หรือไม่นะคะคุณก็อยู่ระหว่างการจัดการภาระผูกพันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินร่วมกับใคร สถานะของพวกคุณแต่ละคนนะคะสามารถเป็นไปได้ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ อีกทั้งนะคะเรื่องของการมีคู่แข่งคู่กรณี มีผู้ที่ไม่หวังดีนะคะเราจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของการทำงานละกันค่ะ มีใครบางคนที่เขาคอยจับจ้องแล้วก็ทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ ภพเรือนนี้นะคะเป็นภพเรือนที่จะต้องมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งคุณจะต้องระวังเรื่องของการคบคนเป็นหลักค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะก็อาจจะเข้ามามีอิทธิพลอะไรบางอย่าง จะเป็นสถานะไหนก็ได้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณนำพาเข้ามาก็ได้ค่ะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะคะคุณก็อาจจะต้องรับมือกับความใจร้อนของคนรอบข้างพอสมควร สำหรับบางสถานะเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทั้งหมด โดยเฉพาะนะคะถ้ามีเรื่องของการที่คุณจะต้องพึ่งพาหรือว่าต้องทำอะไรร่วมกันก็น่าจะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกันอยู่ได้บ้าง ระดับความหนักเบาของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากันค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็มีส่วนในพื้นดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ว่าคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตของคุณนะคะส่งเสริมมากน้อยแค่ไหน อีกทั้งนะคะ ถ้าใครมีคนเจ็บป่วยไม่สบาย ที่ต้องเป็นการรักษาต่อเนื่อง คุณก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่งนะคะ ตำแหน่งนี้มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยกันได้อยู่นะคะ เป็นไปได้ทั้งตัวคุณหรือว่าญาติพี่น้องคนรอบตัว อย่าเพิ่งประมาทนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายกัน อีกทั้งนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆกว้างขวางมากขึ้น การได้รู้จักคู่ค้าคู่สัญญาที่ได้มาตรฐานนะคะค่อนข้างมีคุณภาพ ที่สามารถจะพึ่งพาเกื้อหนุนกันได้ ถ้าเป็นลูกค้าก็ถือว่าเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อค่ะ หรือว่าถ้าเป็นระดับบริษัทก็มีโอกาสที่คุณจะได้ลูกค้าเป็นบริษัทต่างชาติ ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนักท่องเที่ยว หรือว่าไปอยู่ในสายงานออนไลน์เลยก็ได้นะคะในจังหวะนี้ เครือข่ายสังคม connection ของคุณการติดต่อพบปะนะคะ จะทำให้คุณสามารถต่อยอดอะไรได้บางอย่าง การได้รู้จักบางคน คนที่คุณไม่คิดว่าจะได้รู้จัก เราจะยกตัวอย่างบางเหตุการณ์บางสถานะแล้วกันนะคะ ให้คุณเห็นภาพ คุณสามารถเอาหลักการนี้ไปเปรียบเทียบกับเรื่องของตัวเองได้ เช่นว่านะคะ คุณมีโอกาสที่จะถูกชักชวนโน้มน้าว ให้ทำการร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนอะไรกับใครบางคน ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราแนะนำไปว่าอยากให้คุณรับไว้พิจารณาก่อน แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ หรือไม่มันก็อาจจะมีเหตุบางอย่างให้คุณไม่ราบรื่นในช่วงก่อนหน้านี้ แต่พอมาถึงจังหวะนี้นะคะ มันจะมีการขับเคลื่อนได้ดีมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำก็ตามนะคะ คุณจะเห็นข้อดีและก็ข้อเสียได้มากขึ้น โดยอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ถึงแม้ว่ายังมีอิทธิพลอยู่ แต่ก็จะลดน้อยลงไปกว่าช่วงก่อนหน้านี้ ทำให้มองเห็นอะไรได้เป็นภาพชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรที่มีการต่อสู้ การประมูล การแข่งขันนะคะ มันจะมีลักษณะของการวิ่งเต้นหรือว่าการตกลงอะไรที่อยู่ลับหลัง ถ้าคุณอยู่ในบริษัทก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งพรรคแบ่งพวก อย่างที่บอกไปนะคะว่าตำแหน่งนี้มันจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเข้ามาได้ทั้งในด้านที่ส่งเสริมแล้วก็เป็นอุปสรรค ยังคงต้องระวังเรื่องของการคบคนไว้ก่อนค่ะ และในทางตรงกันข้ามนะคะ เรื่องของหลักทรัพย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลือถือว่ามีความแข็งแกร่งต่อเนื่อง เรื่องสะดุดติดขัดมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะ แต่เรามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรร้ายแรง สำหรับเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคง ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้ามีปัญหาอย่างน้อยก็อยู่ในช่วงระหว่างการแก้ไขทำให้คลี่คลาย ซึ่งบางอย่างบางเรื่องก็ต้องใช้เวลาก็จริงค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมีดาวพฤหัสเข้ามาช่วยประคับประคอง ใครที่มีความกังวลใจที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ของตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้นะคะไปขับเคลื่อนในเรื่องของการทำมาหารายได้เป็นหลักค่ะ ทำให้เต็มที่เต็มกำลังในส่วนนั้น พฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองของคุณ ถ้าคุณยังรู้สึกว่ายังไม่เห็นอะไรดีขึ้นเลย เราบอกคุณล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า ปลายปีนี้มันยิ่งกว่านี้นะคะ ไหนๆคุณเสียสละเวลาเข้ามาฟังแล้วนำสิ่งที่ฟังไปทำให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะคะถึงจะเรียกว่าได้ประโยชน์จากโหราศาสตร์อย่างแท้จริง เกณฑ์ของการที่จะมีเรื่องของการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ถือว่าผ่านช่วงที่คุณได้พิสูจน์ผลงานความสามารถกันมาพอสมควร ทำดีก็เริ่มจะมีคนมองเห็นค่ะ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรม มาถึงตอนนี้นะคะก็จะมีคนหยิบยื่นหรือว่ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในสายงานหรือสิ่งที่คุณกำลังทำการค้าการขายนะคะก็จะได้ลูกค้าที่ดีลูกค้าช่วยแนะนำช่วยบอกต่อ บางคนพบช่องทางการมีรายได้หรือว่าการลงทุนในต่างแดน มันสามารถตีความได้หลายรูปแบบนะคะ ผู้ใหญ่บางท่านนะคะที่คุณมีลูกหลานทำงานอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนคุณก็น่าที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีอะไรไปด้วยไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เป็นลาภผลจากหลักทรัพย์ของตัวคุณเองก็ได้ด้วยส่วนหนึ่ง เช่นว่านะคะมีมรดกพินัยกรรม บางคนต่อยอดหรือว่าขยับขยายให้มีลาภผลเพิ่มเติมขึ้นมาได้ หรือว่าบางคนนะคะที่คุณมีปัญหาความขัดแย้งกับใครบางคนในครอบครัว ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการแก้ไขหาทางออกหลายๆอย่างร่วมกัน ทิศทางหลายๆอย่างนะคะมันน่าจะมีในด้านที่ดีเข้ามาให้เห็นกันได้บ้างอย่างน้อยคุณก็จะมีกำลังใจที่ดีขึ้นกันค่ะ ต่อให้คุณจะต้องเผชิญอุปสรรคจากคนรอบข้างอยู่ได้บ้าง แต่ว่านะคะคุณก็จะมองเห็นทางออกหรือไม่ก็ทำใจยอมรับได้บ้างส่วนหนึ่ง มันเป็นลักษณะของคนที่มีภูมิต้านทานในชีวิตกันพอสมควรระดับหนึ่งค่ะ แต่ละคนนะคะแต่ละช่วงวัยคุณก็จะมีบาดแผลหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกัน เอาประสบการณ์เหล่านั้นนะคะมาใช้ประโยชน์ให้ได้ดีในปัจจุบันนี้ และพอวันที่ 15 นะคะที่ดาวอาทิตย์เขาจะแยกตัวออกมาอยู่ในภพพันธุ มีผลไปถึงนะคะ 14 มิถุนายนโดยประมาณ เป็นการย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับทั้งดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยู ตรงนี้นะคะเป็นภพเรือนเป็นบ้านของดาวศุกร์ การมาของดาวอาทิตย์นะคะก็ถือว่าเข้ามากระตุ้นการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว หลักทรัพย์ความมั่นคง การศึกษาหาความรู้ทักษะอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้ค่ะ หลายๆอย่างนะคะที่คุณมีโอกาสที่จะได้ทำในตอนนี้มองว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันคือการทำเพื่อเป็นการปูรากฐานความมั่นคงบางอย่าง ค่อยๆบุกเบิกริเริ่มทำกันไปนะคะแต่ละคนคุณจะมีทั้งอุปสรรคที่เป็นต้นทุนของชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนนะคะคุณบุกเบิกริเริ่มจากศูนย์ บางคนนะคะเขาก็ริเริ่มจากการติดลบด้วยซ้ำค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะทุกการเริ่มต้นล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะมีความเชื่อมโยงไปถึงดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์ ยังคงไม่พ้นที่คุณจะต้องมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องของการริเริ่มของพวกคุณนี่แหละค่ะณขนาดนี้ ซึ่งดาวผู้มาเยือนทั้ง3ดวงนี้นะคะก็จะส่งผลไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของธาตุนะคะพลังงานในการขับเคลื่อน ความร้อนแรงของดาวอาทิตย์ก็จะลดน้อยลงไปกว่าช่วงก่อนหน้า ซึ่งหลายๆความหมายที่เราตีความไปนะคะยังคงส่งผลมาถึงช่วงนี้ด้วย บทบาทความเข้มข้นของคนรอบข้างนะคะความมั่นอกมั่นใจของพวกเขาก็จะเริ่มลดน้อยลง อยู่ในเกณฑ์ที่คุณรับมือได้ไม่ยาก ถึงแม้ว่ายังคงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะก็ตาม มันมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะมีลาภผลบางอย่างจากหลักทรัพย์ของตัวคุณเองรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งใครที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้ก็ต้องเป็นฝ่ายลุกหนักหน่อยนะคะในการเข้าถึงลูกค้า หาจุดดึงดูดที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าวงการอสังหาริมทรัพย์นะคะสำหรับปีนี้จะดีแค่ช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้น ฉะนั้นจะทำอะไรควรรีบทำ พวกคุณยังถือว่ายังได้ลาภผลจากสิ่งนี้อยู่ ในที่นี้มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะกับคนในครอบครัวตัวเองนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้คิดหรือว่าพูดถึงเรื่องของการสร้างหลักฐานความมั่นคงบางอย่างร่วมกัน หรือว่าเป็นลักษณะของการช่วยกันสะสางคลี่คลายปัญหาเรื่องในบ้านนะคะ คนที่มีคู่ครองคุณกับคู่ก็อาจจะคิดวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้ มีสิ่งเดียวที่คุณไม่ควรประมาทก็คือการถูกชักชวนโน้มน้าวจากบุคคลที่3ถ้ามีลักษณะที่ใกล้เคียงกับที่เราว่ามานี้นะคะอย่าเพิ่งไว้ใจใครง่ายจนเกินไปค่ะ มองในทางลบไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะคะเพราะว่าความเชื่อมโยงของดาวเขามีเรื่องของผลประโยชน์มีการได้เปรียบเสียเปรียบค่ะ ซึ่งในบรรดาพวกคุณก็ย่อมที่จะเป็นไปได้ที่คุณจะต้องมีทั้งสองรูปแบบนี้นะคะไม่ได้เปรียบคุณก็จะต้องเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ฉะนั้นนะคะก็แค่ต้องมองคนให้ออกดูคนให้เป็นเพราะว่าจะไปเหมาว่าทุกคนที่เข้ามาจะไม่น่าไว้วางใจไปซะหมดก็ไม่ควร อย่างที่เราเตือนไปนะคะว่าจะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็มีเจตนาบางอย่างแอบแฝงเราพยายามนะคะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องระวัง เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำร่วมกับใคร มันก็เป็นความมั่นคงในการทำมาหาได้ของคุณปกติทั่วไปนี้ก็ได้นะคะ จะไปตีความว่าลักษณะการทำงานที่ยังคงมีความมั่นคงต่อเนื่องก็เป็นไปได้เหมือนกัน แค่ว่าช่วงนี้นะคะ พยายามทำผลงานออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ค่ะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของคุณ ทุกความพยายามก็ต้องทำให้ถูกจังหวะถูกเวลาด้วยนะคะ ฉะนั้นโดยภาพรวมสำหรับดาวอาทิตย์เลือกคบคนให้ดีค่ะ เพราะว่ามีผลกับความเป็นไปในชีวิตของคุณด้วย และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้นะคะเราให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้ค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน เกือบครึ่งปีนะคะ ดาวเสาร์เขาจะเดินผิดปกติ ตรงนี้นะคะจึงมีผลทำให้มีการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง มีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น คุณมีความลับกับคนอื่น หรือคนอื่นมีความลับกับคุณก็ได้ จะมีเหตุให้มีการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผย เพราะถ้าไม่เป็นฝ่ายคุณนะคะ ก็อาจจะต้องระวังคนบางสถานะที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ใครนะคะที่คุณมีโรคประจำตัว ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังค่ะ โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วมันสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้เหมือนกัน อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของสุขภาพกันนะคะ ยิ่งถ้าจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ควรที่จะต้องพิจารณาให้ดี นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังจึงไปต่อได้ยาก เพราะว่าดาวเสาร์เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ หลักทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินคอนโด เมื่อดาวเดินผิดปกติก็คือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีการขับเคลื่อน ใครที่อยู่ในสายงานอาชีพนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ หรือว่าถ้าใครนะคะ คุณมีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ ก็อาจจะขายออกได้ยากเช่นกัน และสำหรับปัจจุบันนี้นะคะ ที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ไปจนถึง 14 มิถุนายนโดยประมาณ ก็แค่อย่าประมาทในสิ่งที่เราเตือนไปค่ะ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับทิศทางหลายๆอย่างที่คุณอาจจะต้องรับมือในอนาคตอันใกล้ ก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องฝ่าฟันกัน เพราะว่าต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึง2ดวง เรายังไม่ได้เข้าไปดูอย่างละเอียดค่ะ แค่เห็นว่านะคะการย้ายครั้งต่อไปของทั้งดาวอังคารและก็ดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นเกษตรกัน นั่นหมายถึงมีความแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งย่อมที่จะต้องเป็นผลที่มาจากการกระทำและก็ความทุ่มเทอะไรบางอย่างของพวกคุณในตอนนี้ ว่าจะทำให้ตัวเองนะคะ ไปได้รับอานิสงส์ที่ดีกันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะเป็นรูปแบบใด ฉะนั้นนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะต้องทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่สิ่งที่อยากทำ ใครนะคะที่คุณทำดีอยู่แล้ว เราก็ขอให้คุณรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้ เราทำได้เพียงแค่ให้แนวทางนะคะ ส่วนมันจะเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคน ทุกนาทีมีความหมายนะคะ ผ่านแล้วผ่านเลยค่ะ มีเงินก็ไม่สามารถซื้อเวลากลับมาได้ ฉะนั้นนะคะทำทุกนาทีของพวกคุณให้มีความหมายที่สุด และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ